กูว่านะข่าวโรงเรียนชื่อดังย่านทองหล่อที่มีนักเรียนตายอ่ะอาจจะเป็นข่าวปลอมก็ได้นะมึงคนสมัยนี้อ่ะชอบเขียนข่าวอะไรมั่วๆเนาะ อีจี้ มึงว่าโรงเรียนเราเนี่ยมีอะไรแปลกๆป่าวะแปลกยังไงวะ กูว่าก็เหมือนทุกๆวันอะแปลกดิมึงไม่สังเกตเหรอวะว่าทำไมหน้าห้องเราเนี่ยถึงมีพวงมาลัยสีดำแล้วก็น้ำแดงอะอ๋อเขาบวงสรวงห้องเรียนหรือเปล่าไม่ใช่แค่นี้นะมึงมึงลองสังเกตครูออนดิครูออนก็ทำตัวแปลกๆเหม่อลอยผิดปกติเหมือนไม่ใช่ครูออนยังไงอย่างนั้นแหละปกตินางก็บ้าๆบอๆแบบนี้แหละอย่าไปคิดมากเลยเหรอวะแต่เมื่อคืนกูเจอข่าวนึงอ่ะเขาบอกว่าโรงเรียนชื่อดังย่านทองหล่อมีนักเรียนพลัดตกตึกเสียชีวิตคาที่แล้วย่านทองหล่อก็มีแค่โรงเรียนเราอ่ะมึงว่ามันแปลกๆป่าวะโรงเรียนปิดข่าวเหรอวะ หรือว่าอะไรที่ทำให้มึงคิดแบบนั้นอ่ะมึงไม่สังเกตเหรอวะอยู่ๆอีหญิงพลอยกับอีแม่เมืองก็หายไปเลยเว้ยไม่มาเรียนตั้ง2 อาทิตย์แน่ อย่าบอกนะว่า เอางี้เขาบอกว่าคนตายเนี่ยช่วงแรกมักจะไม่รู้ตัวตอนเที่ยงคืนอ่ะมึงมาพิสูจน์กับกูไหมล่ะกูจริงจังนะอีจี้กูอยากรู้จริงๆนะเว้ยว่าใครกันแน่ที่ตายอ่ะ จะเที่ยงคืนแล้วนะเนี่ยทำไมยังไม่มาสักทีวะ อีจี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อีจี้ ไม่คิดจะรอกันหน่อยเหรอขอโทษทีว่ะ พอดีตื่นเต้นไปหน่อย เลยมานั่งสงบสติอารมณ์ตรงนี้แล้วไหนอ่ะมึงบอกว่าตอนเที่ยงคืนอ่ะคนตายจะมาทำอะไรซ้ำๆไม่ใช่เหรอไม่รู้เหมือนกันน่ะ ถ้าอยากรู้ มึงก็ลองตายดูสิ ไร้สาระกลับเหอะพรุ่งนี้เรามีเรียนเช้านะเว้ยกูคงไม่ได้มา ฝากลาเพื่อนๆด้วยนะเหินนะเดี๋ยวกูโทรปลุกกลับเหอะปะ กูว่านะข่าวโรงเรียนชื่อดังย่านทองหล่อที่มีนักเรียนตายอ่ะอาจจะเป็นข่าวปลอมก็ได้นะมึงคนสมัยนี้อ่ะชอบเขียนข่าวอะไรมั่วๆเนาะแต่บางทีเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะจริงก็บ้าละจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ยมึงเจออะไรไหมก็ไม่ เดี๋ยวนะอีจี้มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยกูไม่ตลกนะเว้ย อีจี้ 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 มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย อีจี้ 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 แล้วไหนอ่ะมึงบอกว่าตอนเที่ยงคืนอ่ะคนตายจะมาทำอะไรซ้ำๆไม่ใช่เหรอ